สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ เช้าวันจันทร์ ที่ สิบห้า ธันวาคม หกแปด ครับ เหมือนเดิมครับ เช้าๆ จิบกาแฟ ชมสวน อัปเดตทุเรียนบ้านเนินให้ สมาชิก เพื่อนๆ และผู้ที่สั่งจองไว้ สามร้อย ลูกนะครับ ว่า จะได้ถึง สามร้อย ลูกไหมนะครับ มาชมต้นแรกก่อนนะครับ ต้นซุปเปอร์สตาร์ของผม ดอก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ดอกมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึงด้วยครับ ปกติก็จะพึดมากกว่านี้ แต่ก็ยังดีครับ สวยงาม ถ้าได้อย่างนี้ทั้งต้นก็แจ๋วเลยครับ เป็นกระจุกดีแท้ กระจุกเงินได้ลูกเดียวครับ เห็นยังไงครับ เริ่ม เริ่มจะเข้าสู่มะเขือพวงเล็กแล้วครับด้านบน ส่วนด้านล่างก็ยังเหยียดตีนหนูใหญ่อยู่ เหยียดตีนหนูพุก เดี๋ยววันนี้ให้น้ำอีกนะครับ ลมยังฉิวๆอยู่ครับ เช้า ยี่สิบห้า องศาครับ ตอนนี้ก็ประมาณ ถ้าเฉพาะอากาศตอนนี้น่าจะประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก องศาเนี่ยครับ ตอนนี้ แต่ถ้าอยู่กลางแดดก็ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะครับ ท้องฟ้า โปร่งใสนะครับ ไม่มีเมฆครับ เมื่อวานนี้ยังมีเมฆมั่ง วันนี้ใสกิ๊กนะครับ พระอาทิตย์ส่องมาเรียบร้อย มาเดินดูน้องสองครับ น้องสองก็ ทยอยทยอยมาครับ ทยอยทยอยมา ข้างบนน้อยข้างล่างเยอะกว่านะครับ ดูว่า ออกเหมือนไม่เต็มใจจะออกนะครับ ดอกต้นนี้ เหมือนบังคับขู่เข็นให้ออกยังไงก็ไม่รู้ สวยงาม มีหนาแน่นอยู่กิ่งเดียวเนี่ยแหละครับ นอกนั้นก็นอกนั้นก็ ปะปลาย หนาแน่นอยู่กิ่งเดียว เดี๋ยวจะเลยพาไปดู ของน้องสาวหน่อยครับ เห็นนิ่งๆนะครับ นิ่งๆกับฟาดเรียบนะครับ จากนิ่งๆไม่มีอะไรเลยนะครับ พอหลังฝนตกใหญ่ฝนตกหนักมา โอ้โหขาวเต็มต้นครับดอก ข้างบนน่ะ ดู แล้วเหยียดตีนหนูไวมากนะครับ หมดเขาจะมานะมาพืชเลยข้างบนนะแน่นเลยเนอะ ขาวขาวไปหมดเลยนะครับ ต้นนี้ต้นนี้ไม่ค่อยผิดหวังครับ มาช้าแต่เขาก็มา ข้างบนเนี่ยขาวเลยข้างบนนู้นนะครับ อาจจะมองทางคลิปไม่ชัดนะครับ ระบบซูมเราก็ไม่ค่อยดี มือถือราคา บ้านๆ ก็มาแล้วนะครับ โผล่โผล่มาทีเดียวยาวยืดเลยครับเพราะว่าฝนช่วยนะครับ โผล่มาทีเดียวยาว ไปกันต่อครับ เข้าสวนตัวเองครับ เมื่อต้นสักครู่นี้ของน้องสาวครับ เย็นสบายครับอยู่ในร่มเย็นสบายมากครับ บรรยากาศดีครับตอนเช้า อากาศเย็นนะครับ โมซันคิงนี่ ดูแล้วก็ยังนิ่งอยู่ครับ เห็นเพื่อนใน เพื่อนใน YouTube เขาแนะนำออกออกดอกยากมากนะครับโมซันคิง ถ้าไม่ได้ใช้ไม่ได้โสบโฉบสารเนี่ย ออกดอกยากเขาพูดว่างั้นนะครับ แต่เราใช้โฉบสารไม่เป็นครับ อันนี้ก็นิ่งอยู่ครับตอนนี้ ไม่ว่ากันครับเพราะสองปีที่แล้วก็โทรมมากนะครับ เพิ่งมีดอกเออเพิ่งเพิ่งมีใบเยอะสมบูรณ์ปีนี้ครับ ก่อนหน้านั้นใบก็ป๊อดก็แป๊ดนะครับ โปร่ง ลมมาไปกินหมดนะครับ ประกอบกับโดนเชื้อราเล่นงานสองปีติดนะครับ โทรมมาก ต้นพระเอก ส่วนใหญ่จะมีดอกด้านบนครับ ด้านล่างยังไม่มีทยอยมาครับ มีอยู่พวงสองพวงครับเป็นมะเขือพวงใหญ่แล้ว เพิ่งจะมา มีวี่แววลงมาด้านล่างครับ มันชอบ ชอบมากิ่งเล็กๆนะครับ กิ่งใหญ่ๆไม่ยับไม่ยักกันมานะครับชอบมากิ่งเล็กๆไปปลายกิ่ง อาหารไม่พอเหรอ กิ่งโตๆสวยๆรับลูกได้เยอะๆไม่มาครับ ส่วนต้นนี้ เจ็ดปีที่รอคอย มีช่อให้เห็นแล้ว หนึ่งช่อสองช่อนะครับแล้วก็กำลังที่จะมีฟอร์มตาดอกอีก นิดหน่อยปรับปลายครับ เป็นกำลังใจช่วยครับต้นนี้เจ็ดปี สามสี่ปีแรกนี่โทรมมากนะครับโทรมแบบใบเหลืองตลอดนะครับ เป็นทุเรียนใบเหลืองตั้งแต่ปลูกจนถึงสี่ปี สามปีไปปลายกับสี่ปีครับใบเหลือง เพิ่งจะมาฟื้นตัวได้ไม่กี่ปีเนี่ยครับ ปล่อยเขา ไม่เร่งนะครับ อยากจะมีก็มี เพราะเราไม่ได้ลงทุนอะไรมากมาย แค่น้ำกับปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ด นี่ต้นนี้ครับปีที่แล้วออกดอกแต่ไม่ติดลูก ปีนี้มาเยอะกว่าเดิมสามเท่าตัวนะครับ ที่ว่าให้ฟังว่าต้นนี้ มีเจ้าของแล้วทั้งต้นนะครับ มีคนเหมาหมดแล้วทั้งต้นครับไม่เกี่ยวกับสามร้อยลูกนะครับ อันนี้ วี ไอ พี ครับ เยอะกว่าเดิมครับค่อยๆทยอยมาครับ โอเคครับเดินดูที่สามสี่ต้นนี้ครับยังเหลือ สามสี่ต้นไม่ได้เดินดูนะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปครับ คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับเดี๋ยวต่อคลิปอีกคลิปหนึ่งครับ นะครับ ขอบคุณสวัสดีครับ